สวัสดีครับ ผมหมออังกูรเสนาบุตร ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย วันนี้ เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ การศึกษาการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ เท่าที่ผ่านมาคลิป ที่ผ่านมาเราก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านวิชาเวชกรรม แต่วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังว่าการเรียนแพทย์แผนไทยนี่นะครับ มันจะต้องมาเรียน มีอยู่ก็หลายสาขา แล้วแต่คนที่จะ เลือกเรียนวิชาไหนนะครับ ก็มีวิชาเภสัชกรรม วิชาการผดุงครรภ์ วิชาการนวดไทย และก็วิชา เวชกรรมแผนไทยนะครับ ในส่วนของวิชาเภสัชกรรมเนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐาน ที่เราจะต้องมาเรียนรู้นะครับว่า พวก ต้องใช้พืช นะครับมาปรุงเป็นยา มีทั้งพืชทั้งสัตว์ ทั้งธาตุเรียกว่าพืชวัตถุ สัตว์วัตถุ และก็ธาตุวัตถุ ทั้งหมดเหล่านี้ นำมาปรุงเป็นยาเพื่อบำบัดรักษาโรคทางด้านการแพทย์ สมัยก่อนเรียกว่าแผนโบราณ แต่ในนี้มาเรียกกันว่าการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็การแพทย์แผนไทยนี่ก็ ถ้าเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ พวกพืชนะครับก็ จะมีลักษณะ หลายๆชนิดนะครับ เช่นเป็นต้น เป็นเถา เป็นเครือ เป็นหัว เป็นเหง้า เป็นผัก เป็นหญ้า แล้วก็ยังมีธาตุ วัตถุ สัตว์วัตถุ นะครับ ธาตุวัตถุก็มี พวก ดินหิน นะครับ